นี่เราก็ใส่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามากินเลย สวัสดีค่ะ แม่วะสะใภ้อินเดีย in USA ค่ะ มื้อนี้ออกมาข้างนอกกันนะคะ มื้อนี้แม่วะสิพาไปกิน อาหารกลางเว็นแบบอเมริกันนะคะ เป็นสิเป็นอิหยังนะคะเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ
มาฮอดแล้วค่ะร้านแซนด์วิช ร้านบ่ใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าร้านนี้นี่มีตำนานเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะผู้สร้างตำนานค่ะ นั่นก็คือประธานาธิบดีโอบามาเนาะค่ะ เพิ่นมาอ่าเอดิสัน นิวเจอร์ซีย์เนาะค่ะ มาสนับสนุนโครงการ Small Business เนาะค่ะ ที่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ นั่นก็คือเมนูของแม่วะเองเนาะค่ะ เมนูที่แม่วะสั่งเนาะค่ะ นั่นก็คือเมนูลำดับที่ห้าเนาะค่ะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ ตอนสั่งนี่เนาะค่ะ เราก็สิเห็นทุกอย่างเลยล่ะค่ะว่าเขาเจ้า อ่า เฮ็ดอิหยังแหน่เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นขั้นตอนใส่ผักเนาะค่ะ ก็สิมีผักกาดแก้วเนาะค่ะ ซอย แล้วก็หอม หัวหอมซอย แล้วก็บักเขือเทศหั่นเนาะค่ะ เราก็สิโรยด้วยออริกาโนเนาะค่ะ เขาก็สิหั่นเป็นสี่ชิ้นเนาะค่ะ แล้วก็ห่อให้เราใส่ถุงกลับบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ว่ามาฮอดบ้านแล้วนะคะ นี่เรามาแกะเบิ่งเลยค่ะว่ามีหยังแหน่ เขาก็สิให้มาใส่ถุงกระดาษประมาณนี้เนาะค่ะ แม่ว่าสั่งเป็นแบบ ขนมปังโฮลวีตนะคะ แล้วก็สิได้ยาวๆแบบนี้นะคะอ่า นี่นะคะ เอาไปให้ป๊าป๊าไป แม่ว่าสั่งเมนูที่หาเนาะค่ะ ก็คือใส่ทุกอย่างเลยเนาะค่ะ แล้วสิเป็นไง มันก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ ก็สิเป็นมีมีขนมปัง มีชีสนะคะ แล้วก็มีพวกเป็นเนื้อ cold cut เนาะค่ะ แล้วก็เป็นผักค่ะ เดี๋ยวแม่ว่าสิเปิดให้เบิ่ง อ่ามีมีผักกาดแก้วแล้วก็บะเขือเทศเนาะค่ะ แล้วเขาก็โรยใส่ออริกาโนนำเนาะค่ะ แล้วก็น้ำมันกับน้ำส้มสายชูเนาะค่ะ แล้วถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็เขาก็มีบักพริกให้เนาะค่ะ สิเป็นบักพริกดองแบบนี้เนาะค่ะ เอาเสร็จแล้วก็สิเพิ่มรสชาติให้มันแบบมีรสชาติที่เป็นแบบเผ็ดๆแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย ใส่เข้าไปนะคะ มันกะบ่ค่อยเผ็ดปานใดดอกค่ะ มันก็บ่เผ็ดส่ำบักพริกบ้านเฮาเนาะค่ะ เพราะมันเป็นบักพริกดองแล้ว มันก็สิความเผ็ดก็สิลดลงเนาะค่ะ มันก็สิ เผ็ดเผ็ดส้มๆแหน่ นี่ค่ะพอใส่เข้ามาแล้วก็ อันนี้เราก็ใส่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามากินเลย อืม แซนด์วิชที่แม่ว่าซื้อมาเนี่ยก็ประมาณ สิบเอ็ด เหรียญนะคะ แซนด์วิชเนี่ยนะคะก็เป็นเมนูหนึ่งที่คนอเมริกันนิยมกินเป็นอาหารกลางวันนะคะ เพราะว่ามันก็ง่ายรวดเร็วเนาะค่ะ กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วก็ต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ว่าก็ขอตัวไปแล้วนะคะ ถ้าผู้ใดอยากให้แม่ว่าพาไปกินอีหยังพาไปเฮ็ดอีหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย